แฟนๆใจหาย ปิดฉากคู่รักนักร้องดังหลังกินอยู่มาหลายปี ล่าสุดประกาศเลิกกันค่ะ จากกรณีวันที่ ห้า กรกฎาคม หกหก นินิว สาว ซี อี โอ น้ำปลาร้า โพสต์ประกาศเลิกสามีนักร้องลูกทุ่ง เพชรสหรัฐโดยได้ระบุข้อความว่า ตอนนี้จริงๆแล้ว นิวกับพี่เพชรเราได้ห่างกันและจบความสัมพันธ์กันมาระยะหนึ่งแล้ว จึงอยากให้ทุกคนเข้าใจ ซึ่งเราได้คุยกัน มีหลายเหตุผลที่ไปต่อด้วยกันไม่ได้ และนิวก็ไม่อยากจะพูดหรือลงดีเทลอะไร มันละเอียดมาก ที่ผ่านมาเราสองคนคิดว่าทำดีที่สุดแล้ว ซึ่งเราจบกันด้วยดี และขอให้ทุกคนให้เกียรติในความคิดและการตัดสินใจของเราทั้งคู่ ส่วนนิวเองก็ move on และการทำงานขายปลาร้าตำนัว และ เอ็ม ยู ที สากลนครเหมือนเดิมค่ะ